ต้องใช้วิชาสามหรือว่าอภิญญาช่วยก็ได้คือขึ้นบันไดเฉยๆโดยไม่ต้องเกาะราวก็ได้ แต่สำหรับพวกลูกและทุกๆคนหลายคนส่วนมาก ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากล่าวว่าการเวลาล่วงไปนานเท่าไหร่ สัญญากับปัญญาของคนก็เสื่อมทรามลงมากเท่านั้น สัญญาแปลความจำปัญญาแปลความคิดคิดเห็นที่ถูกต้อง ข้อนี้เป็นความจริงพ่อลองใช้สุขวิสโกดูแล้วก็กลายเป็นน้ำขึ้นน้ำลง แต่เดี๋ยวเขาก็ขึ้นเดี๋ยวก็ลงกำลังใจเดี๋ยวก็ดีเดี๋ยวก็ทราม แล้วก็ต้องหาบันไดเกาะคือนิมิต จึงหาทางคิดสอนในด้านวิชาสามก็ไม่มีผล จึงมาหันมาจะไปสอนอภิญญาหกก็ไม่ไหวแน่ แรงเกินไป จึงมาหากำลังใจที่ประดิษฐ์ที่เรียกว่ามโนมยิทธิก็พอดีบังเอิญ จริงๆเป็นโอกาสอุทายอุจาระตรงร่อง ลูกชุดแรกไม่มีตัวอย่างรู้สึกว่าจะทำกันลำบากสักหน่อย มาตอนหลังๆนี่วันเดียววันเดียววันเดียวกันเป็นสายอย่างมากก็4 วันได้ สร้างความเพลิดเพลินเจริญใจเห็นสวรรค์ก็ได้เห็นพรหมโลกก็ได้เห็นนิพพานก็ได้เห็นนรกก็ได้เปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉาน ใครจะนั่งจะนอนจะยืนจะเดินจะทำอะไรที่ไหนปัจจุบันก็เห็นได้รู้ได้ไปถึงได้ จิตรับสัมผัสเดินด้วยกำลังของจิต อันนี้รู้สึกว่าบรรดาลูกๆทุกคนจะมีกำลังขึ้นพ่อก็ดีใจ และก็ผลที่ทำให้เห็นอย่างนี้ เพียงแค่ระยะเดือน2 เดือนเศษแล้วก็มีปริมาณคนที่รับไปแล้วประมาณ 3,000 คนเศษ ถึงวันพูดนี้พ่อคิดว่าเกินกว่า 4,000 คน เอาเริ่มต้นตั้งแต่13 ธันวามาก็แล้วกันที่ระบุกันใหญ่ พ่อแน่อาศัยกำลังของลูกทุกด้านพ่อขอบใจลูก ในความดีของลูกนี่มันยากเหลือเกินที่พ่อจะเอาอะไรมาเทียบมาเคียงให้มันสม่ำเสมอได้ ในความจริงลูกทุกคนมีความดีแต่ขอลูกทุกคนจงรักษาความดีของลูกไว้เหมือนเกลือรักษาความเค็ม แต่จงอย่าละเลยในความดีของตนคิดว่าเราดี จงนึกถึงคำสอนพระพุทธเจ้าไว้เสมอว่าอัตนาโจทยตานัง จุดไหนที่เราดีเรารักษาความดีไว้ แต่ว่าจุดไหนที่เรายังไม่ดีพยายามทำลายความไม่ดีให้มันหมดไป ทรงไว้แต่ความดีลูกรัก อย่างนี้ลูกทุกคนก็จะมีแต่ความดี มโนมยิทธิทำให้คนเลิกสุรายาเมาทำให้คนมีศีลห้าบริสุทธิ์ ทำให้คนมีอารมณ์มีสมาธิตั้งมั่นมีหลายคนมารายงาน มาที่บ้านเมื่อก่อนนี่เคยดิ้นรนเดือดร้อนกลุ้ม แต่พอฝึกได้เข้าใจสบายเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในการก่อนเคยรุนแรงกับใจ เวลานี้กระทบเข้าก็รู้สึกว่า ก็มีความรู้สึกว่าคล้ายๆกับเคยถูกหินทุ่มมาแล้ว แต่กลับมาถูกปุยนุ่มทุ่มแทนแต่ความจริงอาการที่มามันเท่ากัน การรับสัมผัสทางจิตไม่เสมอกันมันเบา ท่านบอกว่าท่านมีความสุข สามีที่เคยเที่ยวนอกบ้านก็ไม่ไป ภรรยาที่เคยจะไหลไปซื้อของมากๆก็ไม่ไปเห็นว่าการซื้อของใช้มากๆไม่เกิดประโยชน์ เอาสตังค์เก็บไว้รักษาตัวให้มันมีความสุขภายในบ้านดีกว่า